สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้แล้วก็มาอยู่เกม ARK Ultimate Mobile Edition นะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่ 3 แล้วนะ ก็ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์นะครับนะ จุดประสงค์หลักๆเลยคือผมจะมาฟาร์มเหล็กนะครับ แล้วก็ มาจับสัตว์ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งไดโนเสาร์ที่ผมจะจับอ่ะผมก็จะจับเป็นแองกิโลนะวันนี้ อย่างน้อยก็อยากจะได้แองกิโลสักตัวนะครับผม ในการฟาร์มเหล็กนั่นเองนะ โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะหาแองเจโลที่มันเลเวลโดนๆได้สักตัวหรือเปล่านะครับ เนี่ยแหละปัญหา <laughs> นะฮะ เกาะนี้ก็ดีนะผมนะมันสงบสุขดีนะครับ นี่ผมก็ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมาเลยนะ คือแบบ ต้องมาหน้าขนาดไหนอะว่ายน้ำมาตัวคนเดียวนะผมนะ <laughs> เรือก็มีให้คราฟนะผมแต่ไม่คราฟนะว่ายน้ำมาแล้วฉลามก็กัด โอ้โหจะบ้าตาย สามเขาบนเกาะนี้เป็นไงบ้างเนี่ย อาจจะมีเลเวลเยอะๆบ้างก็ได้นะฮะ ที่ผมมาเกาะนี้นี่คือแบบเผื่อมันมีไดโนเสาร์เลเวลเยอะนะครับจะได้จับไปด้วยนะ เลเวล12โอ้โหมันไม่คุ้มเลยนะจ๊ะไอ้นายจ๋า แล้วก็แองกิโล จะหาเจอไหมล่ะสักตัวเนี่ย เมื่อกี้วิ่งผ่านมาก็เหมือนจะไม่เจอนะ อ่าฮะ เอ้ยเดี๋ยว วิ่งผ่านมาจากอ๋อไอ้บ้าแล้ววิ่งกลับมาทางเดิมนี่หว่า <laughs> ผมอาจจะวิ่งกลับไปกลับมานิดนึงนะ โอเค ตอนนี้ต้องหาจับก่อนเลยก็คือแองกิโลนะครับ ส่วน เฮ้ยที่ขี่ยังไม่มีนี่หว่า โอเคเมื่อกี้นี่ว่าจะหาที่ขี่แล้วแต่หาไม่เจอนะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวค่อยหาที่หลังดีกว่าเนาะ เพราะไงก็น่าจะคราฟไม่ได้หรอกนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่า ก่อนอื่นผมไปหาแองกิโลจับไว้ก่อนดีกว่านะ นะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีอยู่แหละตัวเลเวลเยอะๆนะฮะ ตรงนี้มี3เขาเพียบเลย เฮ้ยน่าจับเหมือนกันนะ ถ้ามีเลเวลเยอะๆนะครับ น่าจับอยู่ ขอไล่ดูก่อน เลเวลตัวนี้ ใหม่นะ ผมต้องการเลเวลหลักร้อยขึ้นนะครับ ตัวนี้มันเลเวลแค่12อีกแล้วเหรอ ทำไมมันแบบ เลเวลน้อยจังเลยอ่ะ ตัวนี้ล่ะ เลเวลเท่าไหร่โอ้ยแสงมันแบบจ้าซะเหลือเกิน มองไม่เห็นตัวเลข มาใกล้ๆ อ่ะฮะเลเวลโอ้ยยังน้อยอยู่ ตัวนี้ล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนดัน มีขี้ใส่หัวเดี๋ยว มาใกล้แค่นี้เองโอ้โหอะไรเนี่ย อ๋อ เลเวลน้อยนั้นเลยเนี่ยสามเขาตรงนี้ เอ้ยทำไมเลเวลน้อยจังอะ อุ้ยแล้วก็นี่แองกิโล เมื่อกี้ก็น่าจะวิ่งผ่านมาหลายตัว ใช่ไหมแองกิโลเนี่ย เลเวลแองกิโลตัวนี้อยู่ที่ เท่าไหร่ เอาเดี๋ยวผมขอดูใหม่อีกทีนะ พอดี ตัวมันเล็กนะครับผมเห็นไม่ค่อยชัด โอ้ย116ว่ะเฮ้ย เอาเรื่อง งั้นจับเลยกัน ใช้ crossbow เลยนะครับ ตอนนี้พอดีว่าผมไปพิชิตอัลฟามาได้นะครับผมนะ ไปฆ่าอัลฟามาได้ประมาณสัก2ตัวเนี่ยมันก็ drop crossbow มาให้ผมนะครับนะก็จะมี2อันนะ ซึ่งผมก็ใช้เป็นอันเขียวเนี่ยมันน่าจะแรงดีนะครับ แรงดีไม่มีตก ยิงก่อนเลยละกันมา ขึ้นได้ปะล่ะเอาขึ้นได้อีก ขึ้นได้อีก ขึ้นได้อีกถอยยิงดิ ยิงไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว เป้าไม่นิ่งเป้าไม่นิ่ง มา เป้าไม่นิ่งเดี๋ยว ค่อยๆถอยก็ได้นะครับ เอา เฮ้ยเดี๋ยว จะหนีเหรอ เอาพอดีติดบั๊ก ยัดไปเลย เรียบร้อยครับผมโอ้โห สลบแล้ว ง่ายมากเลยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง มันสลบแล้วก็จริงอยู่ <laughs> เอ้ยลืมไปว่าทำให้ตัวเบาก็เลยแบบไม่ได้เก็บเบอร์รี่มาปะโถ อ่ะเก็บใหม่เลยกันเก็บสดๆนี่แหละนะฮะ เก็บกันสดๆตรงนี้เลย มายังไงก็ต้องมีฟาร์มนะผมนะ คลิปผมเนี่ย เพราะว่าผมไม่ค่อยจะเตรียมพร้อมเท่าไหร่ <laughs> ไม่ใช่อะไร คือก็เตรียมนั่นแหละแต่ ก็ ไปโยนทิ้งนะเฉย ปะทอ อุตส่าห์ได้มอสช็อปมาช่วยฟาร์มแล้วนะครับ มา ที่ของที่ขี่อะไรเนี่ยผมก็เอาเก็บไว้ในกล่องนะครับผมนะ เอาตรงนี้มันเก็บไม่ได้เหรอ ตรงนี้เก็บไม่ได้เลยกลายเป็นต่อยแทนว่างั้น โอ้ยทำไมมันสั่นยังไง เดี๋ยว อ๋อโอ้โหคอยาวเดินอยู่ตั้งนู่น สั่นถึงนี่ กระเทือนนะครับผม กระเทือนจัด กระเทือนเกิน นี่ก็กระเทือนไป ขอเก็บหน่อยขอเก็บเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยจะเก็บไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเอ้า สวยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง มันโกรธอะไรดิมันโกรธอะไรดิ เฮ้ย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  เดี๋ยวอู้ <laughs> ลงน้ำเลย เอาเดี๋ยวให้มันหายโกรธก่อนแล้วกัน ไอ้บ้าคอยาว แองเกโลไม่น่าจะตื่นง่าย ใช่ไม่น่าจะตื่นง่ายนะ ตะกี้จะพูดแบบกลับไปกลับมาซะแล้วว่าไม่น่าจะตื่นยากซะแล้วแหมนะครับ โอเค คอยาว อ่ะ สงบอ่ะนะ คืนดีกันเถอะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะไปต่อย บ้าบอ บ้าบอจริงเลยอ่ะเก็บไป ไม่รู้ว่าใช้ขนาดไหนถึงจะพอนะครับ แต่ว่าเก็บไปเยอะๆดีละ ผมว่านะ ที่ต้องการเลยคือมันเป็นเบอร์รี่ม่วงนะครับผม เบอร์รี่สีม่วงจะใช้ดี นะ อย่างอื่นมันน่าจะ กินน้อยมั้งมันน่าจะไม่ค่อยชอบนะครับ แล้วก็ขึ้น tame ค่า tame น้อยด้วย โอเค เอ้ค่า tame น้อยนี่มันขึ้นอยู่กับเราด้วยปะ นะครับ อ่ะ ไป ดูเหมือนจะหนักขึ้นเยอะตัว อยู่ไหนนะ อ๋อแล้วก็ลืมไปเลยนะครับ ผมจับเป็นไอ้นี่ไว้เต้ตัวหนึ่งเนี่ยเทคนะผม นะครับ เห็นมันสีสวยดีผมก็เลยจับไว้นะ ความจริงไม่ต้องจับเป็น เอเกโลก็ได้นะ ถ้าจะไม่ฟาร์มเหล็กอะ <laughs> เดี๋ยวแล้วมันไปไหนอะไร ผมจับ อ๋ออยู่ตรงนี้แหม งูฉกตายอย่างเงี้ย <laughs> เป็นงูฉกตายแน่ๆ โอเคครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียเนาะ ไหนดูสิ ค่าหิวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ใส่เบอร์รี่ม่วงไปเลยแล้วกัน เบอร์รี่แดงด้วย เบอร์รี่ สีเหลือง เบอร์รี่สีน้ำเงินอะไรใส่ไปให้หมด อ่ะ ขึ้นทีละเท่าไหร่อ่ะ โอ้ยทีละก็จึงเดียว <laughs> โอเค ไม่มีปัญหาครับผมนะ ไม่มีปัญหาหรอก อย่างน้อยมันก็ ผมว่าไม่น่าจะพอ ไม่ใช่อะไร เอ้ย เดี๋ยว ไปต่อยทำไมนะต้นไม้ เดี๋ยวจะเก็บ เก็บเบอร์รี่เพิ่มก่อน ผมว่าไม่น่าจะพอนะ แค่นั้นน่ะ แองเกโลค่อนข้างจับยากอยู่แล้วด้วยนะครับ ประเด็นเลยคือ มันจับยากแล้วก็ แต่ใช้ดีนะ เอ้ย ผมชนอะไรอ่ะ กระเด็นเลย นี่ยัดเข้าไปอีก ยัดเข้าไปอีก ยัดเข้าไปอีก ไปเยอะๆเบอร์รี่ ตอนนี้ taming อยู่ที่ 97% นะครับผม 97.2 บวกอีก 56 เลเวลนะก็ ขึ้นอยู่กับเวลาในการจับเนาะ ถ้าเราจับมันได้ไวเท่าไหร่มันก็ยิ่ง ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้ลูกพ่อ เดี๋ยวก่อนสิ ตัวนี้ก็มีชื่อว่ากรีนนะครับผมนะ แต่เป็นกรีนที่ผมแบบสะกดแบบแปลกๆหน่อยนะ เฮ้อ นะฮะ น้องกรีนเรา อ่ะ เก็บ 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 เก็บอีก ไม่พอหรอกนะฮะ เอ้ย อันนี้ไม่ได้เบอร์รี่ม่วงเลย ได้นิดเดียว เอาจับได้ก่อน โอเค ตั้งชื่ออะไรดีอะตัวเมีย ชื่อนี่คือแบบ ไดโนเสาร์ทุกตัวผมต้องมีชื่อ ไม่ได้ ยังไงดีวะ แองกี้ไปแองกี้จังนะคะ <laughs> แองกี้จังนะคะโอ้โหชื่อน่ารักเชียว น่ารักหรือเปล่าไม่รู้ โอเคเลเวลได้มาที่เท่าไหร่เนี่ย หลังจากจับได้ เลเวล น่าจะเพิ่มมาเยอะอยู่อะ เป็น171นะครับผมโอ้ได้อยู่ได้อยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะติดไหมน่ะ ไม่ติดนะไม่ติดโอเค มานี่ก่อนมานี่ ที่ขี่ยังไม่ได้ <laughs> ที่ขี่นายยังไม่ได้ไม่ใช่ที่ขี่นายดิที่ขี่เธอยังไม่ได้นะครับ เพราะเธอเป็นผู้หญิง นะตัวเมีย โอเคเดี๋ยว เอาว่าตอนนี้เป่าให้ ตอบไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว มาที่ฟังก์ชันนี้แล้วก็ stop all นะครับ stop all ก็ passive ด้วย ที่นี่แบบ ผมไม่มีไดโนเสาร์ดุอยู่แล้วนะครับผมไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวผมจะจับอีกตัวด้วย ก็คือสามเขานะผม จะดูก่อนตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ เลเวล100เอ้ย120จำดิครับ รออะไรอยู่ เก็บต่อ <laughs> รออะไรอยู่รอเก็บเบอร์รี่ต่อนะผม เอาเบอร์รี่ม่วงไว้ สำรองก่อนเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะจับได้จับเลย นะฮะ เวลาจะจับจะได้จับเลยนะ เดี๋ยวจะจับได้จับเลยอะไรของเขาเนี่ย ได้แน่ๆครับผมนะ อย่างน้อยได้แน่ๆ ได้แน่ๆ2ตัววันนี้ นะครับ ได้แน่ๆแต่ไม่รู้จะได้ขี่หรือเปล่านะ ที่ขี่ก็คราฟไว้แต่เอ้ยผมเอาทิ้งไว้ฝั่งนู้นนี่โอ้โหอีสามเขาเนี่ย คราฟใหม่เลยดีมั้ง อุปกรณ์พอหรือเปล่าล่ะ นั้นเด็ ก่อนอื่นฟาร์มเบอร์รี่ไปก่อนละ จังหวะเนี้ยเบอร์รี่ม่วงได้โอ้ย34อันเองมันจะพอเหรอ ได้น้อยจัดเลย เนี่ยไม่น่าไปโยนเบอร์รี่ทิ้งไปเลย <laughs> จบเลยอ่ะ นะครับไอตอนจับไอ้นี่อ่ะไอเทคเนี่ยผมก็ ต้องมาฟาร์มเบอร์รี่เองอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ จะบ้าตาย ตรงนู้นอ้าว เฮ้ยอย่างนี้แล้วมันจะมาเห็น มันจะมาเกี่ยวกันไหมเนี่ย ถ้าผมจับตัวเนี้ยแน่นอนว่าสามเขาตัวนู้นนะมันต้องวิ่งมาช่วยเพื่อนแน่นอนนะ เอาไงดีวะเอา ก่อนอื่นเอาไอ้เนี่ยออกไปจาก ชีวิตของผมก่อนได้ไหมตอนเนี้ย เดินสะเทือนไปหมดแล้วก็ขวางด้วยนะที่สำคัญนะ รู้สึกเหมือนจะขวางด้วย เอาไงดีเอาไงดี เร็วเท่าไหร่ คอยาวครับพี่ เลเวลพี่อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย มันโอ้โหเดินสั่นจนตาลายมองไม่เห็น เฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งเดินดิ โอ้โหมีการเดินวนโชว์ด้วยนะ เลเวลรู้สึกจะอยู่ที่60ใช่ไหม โอ้ งี้ไม่ยุ่งกับพี่แกดีกว่านะน่าจะยิงนานนะไม่ใช่อะไร โอเคสามเขาตัวนู้น แน่ละมันต้องมาแน่ๆล่ะ อ่ะไม่เป็นไร มาก็มามาก็มา อุ้ย อุ้ยโอ้โหยิงผิดยิงผิดเดี๋ยว ขอโทษขอโทษอุ้ย โอ้โหจะส่งเราไปไหนล่ะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อ้าวยังตามมาอีกเหรอ ตามมาก็ดีตามมาก็ดีตามมาก็ดี เฮ้ยไม่ตามด้วยอยู่ในน้ำนี่ยิงฟรีได้เลยเนี่ย นะครับ นี่ไงนี่ไง โดนหรือเปล่าเถอะ เอาล่วงเลย <laughs> เฮ้ยเทคนิคการจับนะผมแบบใหม่ อยู่ในน้ำเราจะไม่โดนกดเรียบร้อยครับผมมีพวกมาช่วยและว่าแล้วเชียว อะไรอะไรนี่เอาไปกินเลย อ้าว อ้าว ขอโทษ ดอกเดียวล่วงเลยขอโทษ I'm sorry ไม่ได้คิดจะจับด้วย นะฮะจะจับแค่ตัวนี้ ตัวนี้โอ้โหตัวผู้นะครับผม ค่า stat น่าจะดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคราฟที่ขี่เขาได้ไหมเนี่ย ขาดอะไรอ่ะ นี่ไงขาดหนัง <laughs> โอ้โห ว่าแล้วเชียวงี้ก็ต้องไป แหม่ไม่อยากจะทำเลย ขอโทษแล้วกัน ไหนๆนายก็มา ให้เรากล้าแล้ว ขอเสียบหน่อยนะ จึ๊กจึ๊กจิ้มจึ๊กหน่อยขอจิ้มจึ๊ก นั่นแหละ เอาขวานมา ขวานขูดมา เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ สับดิเอ้ยเอาโห โอ้โหว่าแล้ว ฉลามไม่พ้นมันจริงๆ โอเค ไอ้หลามเดี๋ยว เร็วเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ กูจะจมน้ำตาย โอ้ย เดี๋ยวหยิบผิดไปหมดแล้วหยิบมั่วหยิบรวนหมดแล้วอ่ะ ไปไหนล่ะ เอาเฮ้ยหนีเฉย อีบ้าเอ้ย เอาว่าที่ขี่ยังคราฟไม่ได้นะผมนะสามเขาตอนนี้แต่ว่าได้แล้วล่ะ ได้สามเขาแน่แล้วล่ะนะ แต่เบอร์รี่อ่ะยังไม่ได้นะครับ <laughs> เร็วเยอะขนาดนี้มันต้องกินเบอร์รี่เยอะแน่นอนแล้ว เป็นธรรมดานะ ข้างล่างนี่รู้สึกก็จะได้เบอร์รี่ม่วงง่ายกว่าข้างบนอีกนะฮะ โอเค หรือเปล่าวะ คิดไปเองมั้งเนี่ย คิดไปเองนะครับ น้ำหนักนี่ชักจะหนักเกินไปแล้วนะ เดินอืดเลยสิทีนี้ เอา สามเขาโอ้อยู่ตรงนี้นี่หว่า ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเรา ค่าหิวลงไปโอ้เยอะแล้วนะ ป้อนเลย ป้อนเลย อะไรเนี่ยเก็บเองได้นะโคเบอรี่เยอะแท้ล่ะ ปกติเก็บเองไม่ถึง100เลย เอาประมาณว่าที่นี่มันฟาร์มได้ดีแหละเนาะ โอเค กินเข้าไปเถอะ taming อยู่ที่ 99.1% 99.0 นี่ถ้าจับมันได้ไวก็คงจะได้เลเวลเยอะอะไรนะฮะ รอไปก่อนรอไปก่อน น่าจะได้อยู่แหละ เนาะ อึบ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  เก็บไปอีกเบอร์รี่ม่วงเนี่ย สำคัญมาก เอาไปยัดอีกนะครับ กินแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วมั้งเบอร์รี่ม่วง ว่าแล้วเชียว ยัดก็ไปอีก8เป็น8เม็ด ไม่น่าจะพอนะ เก็บอีกเก็บอีกเฮ้ยเก็บไม่ได้เหรอ เอาได้เม็ดเดียวเองโห เก็บยากยากว่ะเบอร์รี่ม่วงเนี่ย เอ้ย ไอตรงนี้เก็บไม่ได้หรือไงเออ เก็บเข้าไปดิเก็บอีกเก็บอีก เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บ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 เออได้อีก เอา ใส่อีก น่าจะเรียบ เออเรียบร้อยครับผมฮู้ จับได้แล้ว ไอตัวนี้ชื่ออะไรดีโหชักตันแล้วดีในหัว เลเวล120อย่างนี้จับได้เป็นเลเวลเท่าไหร่ สามเขาอะไรดีวะ สามเขา4 คูณ 100ไหม <laughs> เออ อ่ะ4 คูณ 100 100นี่เอาเป็น100ไปเลยได้ไหม100เออ <laughs> อ่ะ สามเขา4 คูณ 100นะครับผมโอเคตัวนี้ชื่อ4 คูณ 100อ่ะชื่ออย่างฮาเลยมึงโอ้ย เร็วได้ โอเคก็176นะผมนะ มากกว่าตัวนั้นหน่อยนึงก็ มากกว่าแองกี้หน่อยนึงอ่ะ โอเค เดี๋ยว ไปไหนแล้วนะ จอเดินติด จริงๆด้วยโอ้โห ไม่มีที่ขี่เนี่ยมันยากจริงๆกันแหละ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะหนู ใส่เข้าไป ไอ้ไฟเบอร์เนี่ยหนักมาก เก็บเองนั้นได้ไฟเบอร์เยอะสิ แล้วก็เบอร์รี่ดำด้วยอัดเข้าไปอัดเข้าไป ไม่นึกว่าเก็บเองจะได้เยอะเลยนะ เบอร์รี่ดำเนี่ย เบอร์รี่ขาวด้วยอัดไปอัดไป อันนี้ด้วยอัดไปเลย โอ้ไฟเบอร์มันเยอะจริง เอาเขาไปเอาเมล็ดพืชไปเผื่อไว้ปลูกโอเค เก็บไปครับผมเก็บไปฮะ บางอย่างไม่จำเป็นก็ drop ไปมั่งก็ได้เอา drop ไปมั่งก็ได้เนาะ โอเคครับผมน่าจะประมาณนี้เนาะ ตัวเบาแล้ว ตัวผมเนี่ยเบาแล้ว สามขาวบอกมันหนักที่ตูแก <laughs> มันหนักที่ตูแทนไม่ใช่มันหนักที่ตูแกโอ้ย พูดอะไรของผมวะเนี่ย นี่เลย วันนี้เลย มารวมตัวกันไว้ทางนี้แล้วเดี๋ยวจะพากลับบ้านที่อะไร โอ้จะใช้วิธีว่ายน้ำกลับไปเนี่ยนะ <laughs> คงไม่ได้นะผมเดี๋ยวผมว่ายน้ำกลับมาเอาที่ขี่ มาใส่ให้มันดีกว่านะ นะ เดี๋ยวมาจอดเรียงๆกันไว้ก่อนเฉยๆรวมๆไว้ มา เวลาเอากลับจะได้กลับได้ทีเดียวเลยนะครับ โอเคเฮ้ยอะไร ไม่สนใจฟุ้ย สรุปเลยคือ passive ก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยว passive ไม่ใช่ เมื่อกี้ไปเผาผิดเลยโห เผาผิดกันเลยทีเดียว ผิดเผาเป่าผิดนะ เอาละครับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบนะผม ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะฮะ สำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เย้ ซูมเข้ามาทำไม